สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตรกุล ชี้รัฐธรรมนูญปี 60 เลวร้ายที่สุด แนะต้องยกเลิกมาตรา 272 ฝ่ายประชาธิปไตย สรุปบทเรียนคิดแบบเผด็จการ ยกร่างอย่างไรไม่ให้ถูกฉีก ด้านจตุพรปลุกประชาชน กล้าลงดาบนักการเมืองเข้าคอกเผด็จการ เวลา 16:30 น. 16 พฤษภาคม ที่ลานกิจกรรมใต้อาคารศิลาบาตร มหาวิทยาลัยรามคำแหง เครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย จัดกิจกรรม รำลึก 30 ปีพฤษภาทมิฬ 2535 โดยมีทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันทยอยขึ้นเวทีกล่าวรำลึกเหตุการณ์ ก่อนเสวนาเรื่อง รัฐธรรมนูญต้องมาจากประชาชน โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสน.หัวหมากมาร่วมสังเกตการณ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริญญาเทวานฤมิตรกุล อาจารย์คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ กล่าวตอนหนึ่งในการเสวนาว่า จากอดีตจนถึงปัจจุบันเรามีรัฐธรรมนูญมาแล้วหลายฉบับ แต่รัฐธรรมนูญปี 2560 ถือว่ามีความเลวร้ายที่สุด เพราะให้อำนาจสวในการเลือกนายก อีกทั้งยังมีการเขียนเอาไว้ให้มีการแก้ไขได้ยากที่สุด ทั้งนี้หากย้อนไปในการทำประชามติรัฐธรรมนูญปี 60 พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา กล่าวว่าจะไม่มีการสืบทอดอำนาจ ขอให้มีการรับร่างรัฐธรรมนูญไปก่อน แต่ตอนนี้เหลือเพียงอีก 3 เดือนจะอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครบ 8 ปีจากนี้สิ่งที่ต้องทำอย่างเร่งด่วนก่อนเลือกตั้ง คือการแก้ไขมาตรา 272 ตัดอำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรี ส่วนจะแก้ไขตรงไหนนั้น ตนคิดว่าร่างใหม่ทั้งฉบับดีกว่า เชื่อว่าโอกาสจะเปิดอีกครั้งเมื่อสวชุดนี้หมดอำนาจในอีก 2 ปีข้างหน้า ฝ่ายประชาธิปไตยต้องสรุปบทเรียนโดยคิดแบบฝ่ายเผด็จการ คือยกร่างอย่างไรเพื่อไม่ให้มีการฉีกรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นอีกทั้งนี้เผด็จการจะปกครองเราไม่ได้ หากเราปกครองตัวเองเป็น ซึ่งผมเชื่อว่าประชาธิปไตยกลับมาแน่ เพราะประชาชนมีความตื่นตัว แม้วันนี้ทุกอย่างจะถอยหลังไปมาก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริญญ์กล่าวได้ว่า นอกจากนี้อีกเรื่องที่สำคัญที่จะต้องแก้ไขอำนาจ คือการรวมศูนย์อำนาจ เพราะทราบหรือไม่ว่าขนาดผู้ว่ากรุงเทพที่กำลังจะเลือกตั้งในวันที่ 22 พฤษภาคม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยังมีอำนาจในการสั่งปลดผู้ว่ากรุงเทพและสั่งยุบสภากรุงเทพได้ ไม่ต้องพูดถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล หากเป็นปฏิปักษ์ก็ถูกสั่งปลดหมด ดังนั้นต้องแก้ไขให้มีการกระจายอำนาจ และแก้ไขกฎหมายที่มีการให้ตำรวจอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของนายก ทำให้มีการใช้ตำรวจเป็นเครื่องมือในการปราบปรามประชาชน ตนเข้าใจว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาที่ตัวบุคคล แต่บุคคลสามารถทำได้เพราะกฎหมายให้อำนาจ นายจตุพรพรหมพันธ์ ประธานแนวร่วมประชาธิปไตย ต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.กล่าวว่าประเทศไทยเปลี่ยนแปลงได้ยาก ถ้าเราก้าวไม่พ้นความกลัว เพราะความกลัวทำให้เสื่อมและเสื่อมทำให้กลัว วันนี้นักการเมืองจำนวนมากไม่กล้าท้าทายเผด็จการ ไม่ว่าจะหาเสียงได้คะแนนเท่าไหร่ จะกลัวคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.ศาลรัฐธรรมนูญ ผู้ตรวจการแผ่นดิน ดังนั้นจึงตามไปเข้าคอกเผด็จการ หากมายืนอยู่ข้างประชาธิปไตย จะมีแต่หายนะ ฉะนั้นตนเชื่อว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 เป็นไปได้ยาก ไม่สามารถทำได้ เพราะไม่มีใครยอมปลดอำนาจตัวเอง เหมือนกับความคิดที่จะให้มีการตั้งสสร.เป็นไปได้ยาก เพราะมีการล็อกเอาไว้ 3-4 ชั้น ดังนั้นวันนี้เราต้องปลุกประชาชนให้มีความกล้าที่จะไม่เลือกนักการเมืองประเภทที่สยบยอม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Daily News อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ